เอามันน่ารักเป็นอย่างนี้
หวานหวาน น่ารักมากเลย เอาหมดเวลา
อย่า
โอเคแหมน่ารักจริงเชียวนะครับ ตอนนี้ได้เวลาที่กรรมการต้องฟันธงแล้วครับ แม่ตักก่อน
โฟอีฟ โฟอีฟใครแม่ ยุ้ย ยุยยุยไหน
เฮ้ย
อันนั้นเขาอยู่โฟเอส อ๋อเหรอ
เออโหลึกด้วยอ่ะ
อ่า ท้องฟ้า โจลิน ทะเลอาอาย
อ่า น้องโจลินและอาอายนะครับ วงอะไรนะแม่
โอโออีฟ
อ่าคุณไอซ์ครับ
ครับแม่ของไอว่า4EVE จะเปลี่ยนสมาชิกนิดนึงครับ ไอว่าเป็นน้องไมค์กับน้องฮาน่าน้องไมค์ท้องฟ้าฮาน่าเพราะว่าเขามีสำเนียงฝรั่งนิดๆเวลาร้อง ใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
ปล่อยครับ
แพรวคณิตกุลและพี่ลุลา นั่นแน่ไม่คุย
ปักธงเลย อ่าโอเค วิเคราะห์กันหมดแล้วนะครับ มีมีชื่อเหมือนกันบ้าง ไม่เหมือนบ้างนะครับ วันนี้คุณผู้ชมลองทายดูนะครับว่าภายใต้หน้ากากนี้จะเป็นใครเอาละแต่ตอนนี้ผมจะให้กรรมการนะครับรวบรวมคะแนนกันก่อนว่าหน้ากากคู่ไหนได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
เฮ้ย อ้าวไปเล่นหมอนละ
แต่ตอนนี้เชิญหน้ากากเสือดำและเสือดาวมากลางเวทีเลยครับเชิญ
เอาไปให้แม่ดิ เอาหมอนไปให้แม่ด
และตอนนี้ทีมงานก็รวบริวมคะแนนจากกรรมการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องมาลุ้นกันครับว่าวันนี้กรรมการจะตัดสินอย่างไรทีมงานครับคะแนนครับ
อะไร
เล่นหมอน
เห็นหมดไหมเดี๋ยวนะไปไหมเยี่ยวใส่มาแม่
ว้ายเยี่ยวแล้ว
ไปเยี่ยวใส่
พี่รวย
ไฮเทคมาก
สันดานเสียพี่ด้วยอะ
รู้ปะ
ไม่ต้อง
นี่
ออกแล้วอ้อมออกเลยทิ้งหลังหักไปเลยไปดูน้ำเด็กๆนะ
เหมือนไม่ใช่ขยันหาอะไรมาเล่นแล้วเนี่ย อยากให้ขยันทำงานอยากให้อย่างเดียวเลยเนี่ยขยัน
ไป
create เหลือเกิน
คือเดินมาดีๆก็ได้
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อ่ะก็กลับสิ
ไป
เอาดับด้วยเอาไม่ต้องไม่ต้องมา
เยี่ยวพี่มึงอะ
เดือดร้อนพิธีกรเองอ่ะอ่ะโอ้ยอ่ะอ่ะโอเคเนี่ยอย่างนี้เลยนี่เดินมาก็ส่งเนี่ยก็ได้แล้วเนี่ย
ออกมาดิ
แล้วเดี๋ยวก็ออก
นั่นทำไมจะเข้าไปทำไมวะเปิดอะไรออกเข้าไป
เอากลับด้วย
สัญญาณไม่ถึง
อีก
อ๋อ มันไกลไป
ทีหลังก็ซื้อเลยที่มันสัญญาณมันแรงๆหน่อยสิโอ้ย
มันรู้แล้ว
on Netflix จริงไหม
จริง อย่างนี้เลย
เออ
อ้าวโอเค มาดูกันนะครับว่าหน้ากากคู่ไหนจะผ่านเข้าสู่
ก็ออกมาดิ
รอบต่อไปครับป้า
ท้องฟ้าทะเล ท้องฟ้าทะเล
ท้องฟ้าทะเล
เสือดำเสือดาว ท้องฟ้าทะเล
ไป
ออกเป็นไหมเนี่ย
เสือดำเสือดาวหรือท้องฟ้าทะเล
อยู่แล้วล่ะ
และหน้ากากที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคือ
กระโดดออกมาสิพี่รวย
อะไรนะ
เสือดำเสือดาวครับ
ทาง
โอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เยี่ยมยอดจริง ๆวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง
กระโดดไม่เป็นหรอ
4 หน้ากากเลยนะครับขอบคุณทุก ดีมากๆเลยนะครับ แต่พวกคุณสองคนได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป วันนี้มีอะไรอยากจะพูดกับคุณผู้ชมในทุกช่องทางหรือว่ากรรมการครับ
ดมตูด
ขอบคุณคณะกรรมการก่อนนะครับ
ดมตูดแม่ดิ
แล้วก็ขอบคุณผู้ชมท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
มึงจะทำอะไรกันนักหนาฮะ ทำอะไรกันนักหนาฮะ
นั่นก็ออกมาดิจะเห่าทำไม
อ้าวทำไมจบเร็วจังเลยฮะ
มาแจ้ง
ขอบคุณคณะกรรมการค่ะ
งงว่ะ
ขอบคุณทุกคน
แทนที่จะกระโดดออกมาไปเห่าอยู่ในกรง
กำลังใจให้พวกเราในรอบ
อ้าวดมตูดแม่ <laughs> ดมตูดแม่แล้ว
และเอาโอเคฮะเชิญไปพักผ่อนทางด้านนู้นเลยครับ
เยี่ยวเลยเตะเยี่ยวเลยเตะ
อ้าวเดี๋ยววันนี้ต้องมากระชากหน้ากากหน้ากากท้องฟ้ากับทะเลครับอ้าวเชิญยืนตรง
เออเออ ไปนู้นเลยฮะ
โอ๊ย
กลางได้เลยครับเชิญมาเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลากันแล้วนะครับว่าภายใต้หน้ากากของท้องฟ้าทะเลนี้จะเป็น
วิ่งตามแม่ไปละ
ไป
ใครคุณผู้ชมช่วยทายด้วยนะครับ
อืม
ว่าจะตรงใจที่คุณผู้ชมทายเอาไว้หรือเปล่านะครับกรรมการครับจำได้หรือเปล่าฮะว่าใครทายเอาไว้กันบ้าง
อะ
แพรวคณิตกุลกับคุณลุลาครับแพรวคณิตกุลกับคุณลุลาครับแม่ตักต่อเลย
เหนื่อยใจว่ะ
เรียนหน้าไงแม่
ไอ
แต่ยุ้ยโฟเอสอะแม่ไทยอาอาย
เฮ้ย หัวโขกแล้ว
แม่โจลี
ไม่ไอ้บอกไอ้บอกไม้กับฮาน่า
แม่คือโจลีกับอาอาย แม่ไทยเป็นฮันน่ากับโจลีโจลีกับอาอาย
โอ
เสือดาวเสือดาวแม่พูดว่าอะไรเสือดาว
้
ยุ้ยญาติเยอะครับ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าใครจะทายถูกนะครับหน้ากากท้องฟ้าทะเลครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว กลับหลังหันครับ มันตื่นเต้นตรงนี้แหละ
ดมตูดละ
เฮ้ยน้องพิม
เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้ว หน้ากากท้องฟ้าทะเลครับ โอ้ย ถอดหน้ากากครับ
โอ้ย
ถอดหน้ากากครับ
น้องพิม
แพรวคณิตกุลครับ
ดมตูดอืม
ต้องมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับที่กรรมการเขาทาย
มาแล้วน้องพิม
ดมอะ
เอาไว้นะครับ
โปอีโปเอ
จะใช่ หรือไม่ครับ
ดมอะ
คำตอบนะครับ ถอดหน้ากากครับ
ถอดหน้ากากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ให้กับ
พิม
น้องฟรีและน้องพลอยนี่นะครับ
ใครไม่รู้จัก
สุดยอด
โอ้ยโดนฉันเจอน้องทั้งคู่เลยเหรอ อุ้ยจะบอกว่าแม่ชอบทั้งคู่มากเลยชอบมากเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วทำไมอะ
โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับ ไม่มีใครทายถูกเลยนะครับโอ้ยวันนี้เซอร์ไพรส์แบบมาก ๆ เลยนะครับ ต้องบอกว่าน้อง ๆ ทั้งสองคนนั้นโด่งดังมากนะครับ เป็นที่นิยมมาก ๆ แล้วก็เป็นที่หลงรักนะครับ แฟนคลับเยอะไปหมดเลยทีเดียว แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มาในรายการ
โด่งดังตอนไหนวะ
The Mask นะครับอ้าวเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะครับ พูดความรู้สึกแล้วก็บอกแฟนคลับแล้วก็คุณผู้ชมหน่อยแล้วก็กรรมการเลยครับ เอาเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ ฟรีนนะคะ สวัสดีค่ะ เบกกี้นะคะ
ว่าไม่ค่อยพูดไง พี่ขออนุญาตถามนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นหน้ากากท้องฟ้ากับทะเล
สนุก มะ
เออจริงๆจริงๆเป็น FC รายการนี้ตั้งแต่แบบซีซั่นแรกใช่ค่ะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ใช่แล้วพอพอพี่ๆติดต่อมาก็ได้เลยค่ะได้เลยจะพยายามเต็มที่เลยสุดความสามารถเพราะหนูไม่ไม่มั่นใจเรื่องเรื่องร้องเพลงเลยใช่เพราะว่าเป็นคนคิดว่าตัวเองแบบไม่ร้องเพลงไม่ได้แน่
ร้องดีมาก โอ้ยพี่บอกเลยว่าร้องดีมากๆ ร้องดีมากๆเนาะ
ผมนึกว่าคุณเป็นแพรวคณิตกุลนะเนี่ย
ๆโอ้โหโอ้โห
เสียงใสมาก เสียงใสเพราะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเบกกี้ล่ะคะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็เหมือนกันเลยค่ะติดตามรายการมานานมากๆชอบดูตลอดเลยแบบทุกคนร้องเพลงเพราะมากรายการสนุกมากๆเลยค่ะแล้วก็พอได้รับการติดต่อมาก็ตื่นเต้นแบบคุยกับพี่ฟินว่าโอ้จะเป็นหน้ากากอะไรดี
เข้ากรงเพื่อ
เพลงอะไรดีแต่ว่ากลัวว่าเออถ้าร้องเพลงไทยจะฟังสำเนียงออกไหมนะ.